สวัสดีครับ นี่เรากลับมาจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็กลับมาทำป้ายต่อนะครับ เป็นงานที่เราทำอยู่ประจำที่สมัยก่อนอยู่กรุงเทพนะครับนี่ครับดูดิครับ นี่เป็นงานไม้ไม้สักนะครับ นี่เป็นพื้นนะครับ เป็นพื้นของตัวนี้ครับ นี่พื้นนะครับ เป็นพื้น นี่เป็นขอบนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ นี่ขอบ นี่โลโก้เราก็จะยกยกยกอีกชั้นหนึ่ง นี่เลื่อยแปะไปเลยนะครับ ตัวนี้เราต้องเลื่อยออกนะครับ นี่เลื่อยทิ้งก็เป็นพื้นนะครับ เป็นพื้นของป้ายนี่ครับ นี่นี่เลื่อยทิ้งหมดเลยนะครับ นี่เลื่อยทิ้งหมดเลย มันจะเป็นขอบขอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ ยก อันนี้มีพื้นแล้วก็นี่เป็นขอบ แล้วตัวหนังสือก็ฉลุแปะไปนะครับ เป็นสีตามแบบเลยนะครับเนี่ยเป็นโลโก้ โลโก้อัศวินนะครับ เพราะว่าชื่อเจ้าของบ้านชื่ออัศวิน เราก็ใช้สัญลักษณ์แทนอัศวินก็คือเป็นอัศวินขี่ม้าเลยครับ อัศวินมั่งบ้านอัศวินมั่งคั่งนะครับ ตัดตัวนี้แทนคำว่าอัศวินไว้ครับ นี่ก็เป็นเลขที่ เลขที่ก็เป็นตัวเล็กๆลงไปนี่ครับ นี่เป็นงานทำงานป้ายไม้ครับ ตัวนี้เป็นไม้ที่ทำยกขอบนะครับนี่ครับ ตัวนี้คือขอบ เดี๋ยวเราต้องไปเลื่อยให้ได้ทรงนะครับ เลื่อยได้ทรงแล้วมาปะบนพื้นอีกที ปะพื้นพื้นนี้นะครับนี่ครับแล้วเป็นอีกชั้นหนึ่ง เป็นอีกชั้นหนึ่งปะสนิทแล้วก็ใส่กาวตอกตะปูให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ครับ นี่เป็นงานที่งานชิ้นต่อไปที่จะทำนะครับพอเรากลับมาจากปากช่องเมื่อคืนแล้วก็กลับมาลุยงานเลยนะครับอะไรครับ
กลับจากกรุงเทพ
กลับจากกรุงเทพครับผมโทษทีครับกลับจากกรุงเทพมาเมื่อคืนแล้วก็มาถึงเช้านี้ก็ลุยลุยทำแบบเลยนะครับ เดี๋ยวแล้วก็เตรียมเพาะไม้เพาะไม้ก็เตรียมเลื่อยตัวหนังสือเลื่อยโลโก้เลื่อยบ้านเลขที่ก็เตรียมประกอบพรุ่งนี้เราก็มีโอกาสทำสีนะครับ ต้องเสร็จก่อนสิ้นเดือนนะครับ เพราะลูกค้าก็จะเดินทางไปติดตั้งที่ราชบุรีนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวติดไม้เสร็จแล้วก็เราเตรียมไปเรื่อยเลยนะครับนี่ครับงานไม้วันนี้นะครับ ที่ร้านเสน่ห์ไม้ที่ทำอยู่ประจำครับโอเคนะครับ